สวัสดีครับเก่งรุ่งเรืองการเกษตรนะครับ วันนี้จะมาบอกว่าอยู่ดีๆ ก็มีคนบอกว่าพี่แมลงเต็มนาเลยสีดำเกาะมันจะกินข้าวหนูไหมเนี่ย ทำยังไงดีผมบอกเอางี้ถ่ายรูปมา พอสักพักผมเห็นอ๋อไม่เป็นไรช่างมันเถอะนะครับ แต่ว่าผมก็บอกให้เขาถ่ายวิดีโอมาจะได้อธิบายคลิปนี้ให้ชัดเจน เพราะว่ามันมีแมลงคล้ายๆกันอยู่ 3 แบบนะครับ จะได้อธิบายชัดเจนทีเดียว เริ่มต้นจากแมลงที่เห็นเกาะเต็มใบข้าวทั้งหมดเนี่ยคือด้วงสีดำมันเป็นด้วงที่ไม่ใช่ศัตรูโดยตรงของข้าวนะครับ แต่ว่าเขาจะกินพวกวัชพืชใบกว้างที่อยู่ในนาข้าวยกตัวอย่างพวกเทียนนานะครับ ดังนั้นเนี่ยข้าวเนี่ยแทบจะไม่มีปัญหากับเขาเลย แต่ไอตัวที่คล้ายๆกันอีก 2 ตัว ก็คือแมลงหล่าแมลงหล่าเนี่ยจะเป็นแมลงประเภทมวน เป็นปากแหลมๆเจาะกินน้ำเลี้ยงบริเวณโคนต้นนะครับ ส่วนใหญ่จะกินจากข้างล่างอ่ะ หลังจากกินแหละกินหนักๆเนี่ยต้นข้าวก็จะแค่แกนนะครับ ถ้าเกิดระบาดอย่างรุนแรงที่ผมเคยเห็นเมื่อ 13-14 ปีที่แล้วก็คือ กาบใบข้างล่างอ่ะแล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะม้วนแล้วก็กลายเป็นสีม่วง อันนี้ก็คือนานๆที่เห็นจริงๆต้องบอกว่าไม่ได้เห็นมานานดีกว่า แต่ว่าตัวหล่าเราเห็นบ่อยอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ค่อยระบาดรุนแรงจนถึงขั้นต้นเตี้ยแคแกนแล้วก็ออกเป็นใบสีม่วงนะครับ ส่วนอีกตัวนึงก็คือด้วงดำตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยภาคบ้านผมไม่ค่อยจะเห็นหรอกแต่ว่าจะเห็นอยู่แถวภาคอีสานเพราะว่ามันจะกัดกินต้นกล้า ที่กำลังอยู่ในนาส่วนใหญ่จะเป็นนาหว่านแห้งนะครับพวกนี้ก็จะเป็นศัตรูพืชอีกหนึ่งตัวที่ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาพวกนี้ก็ฆ่าไม่ยากจัดการไม่ยากนะครับ แต่ว่าไอ้ด้วงสีดำเมื่อกี้ไม่ต้องจัดการก็ได้เพราะมันไม่ได้เป็นศัตรูข้าว แต่ว่าเราก็นะ ก็คอยมันดูแลรักษานะครับ แล้วก็ใครที่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรืออยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ สามารถถ่ายรูปส่งมาให้เก่งรุ่งเรืองการเกษตรดูให้ได้นะครับ สวัสดีครับ